สวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับ ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวเว็บ เค เอ็ม เอ็ม เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นเว็บในการปั๊มไลค์ปั๊มแชร์ปั๊มยอดวิว ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ instagram หรือ TikTok นะครับผมตอนนี้บริการใหม่เข้ามานะผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับบริการใหม่ตรงนี้ก็เป็นของ TikTok นั่นเองนะครับผมเห็นมีคนถามมาเยอะเลยนะครับว่า TikTok นี่มันมีบริการในการปั๊มผู้ติดตามหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมบริการตัวนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับผมบอกเลยว่ามีลดแลกแจกแถมแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมไปกันเลย เอาเลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ Google ตรงนี้เราเข้ามาใน Google Chrome นะครับ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งเลยนะครับ ผมจะพิมพ์เข้าไปหานะครับ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ที เอช ดอท คอม นะครับผมผมจะเรียกสั้นๆว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะเว็บนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีจริงนะตรงนี้ขอใช้ผู้ใช้งานนะครับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนทุกคนที่เคยสมัครแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าใช้งานได้ปกติ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครนะครับกก็นี่ข้างล่างเลยครับผม มันจะมีบอกว่าสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปเลยนะครับผมนี่ นะครับ ตรงนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหมือนเดิมนะ ค่าเงินทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ในรอบก่อนนะครับที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้นะครับ ก็จะมีพวกปั๊มไลค์ปั๊มไลค์ใช่ไหมนะครับ รอบนี้ต้องเอาใจผู้ที่ใช้งาน TikTok กันนะครับ ผมเป็นแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานเยอะนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องการมากก็คืออยากจะมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับ เพื่อทำเงื่อนไขของ TikTok ให้ผ่านนะครับ มันจะสามารถไลฟ์สดได้นั่นเองนะครับ เมื่อถึงไลฟ์ ถึง หนึ่งพัน คนนั่นเองนะครับผม เอามาดูตรงนี้นะครับผมมันจะมีการบอกนะว่าเราจะเลือกหมวดหมู่อะไรเหมือนเดิมนะทุกคนให้เราติ๊กไปที่หมวดหมู่นะครับปึ๊บอ้าวมันจะลงมาเลยนะครับ เราก็จะมีของ YouTube Facebook Instagram นะครับผมตรงนี้เลยนะทุกคนนะ คุณเห็นใช่ไหมครับ TikTok บริการแนะนำราคาถูกที่สุดนะครับ รับประกัน สามสิบ วันนะครับ ในตรงนี้นะครับทางเว็บไซต์นะเขาได้บอกว่าอัปเดตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีโปรโมชั่นใหม่ มีตัวบริการใหม่นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยแหละเนี่ยที่เป็น signature และสิ่งที่สำคัญของหลายๆคนนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนต้องการสิ่งนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นไหมครับนี่อันนี้ล่าสุดนะครับผม อ่าเข้ามาใหม่เลยนะครับ คือผู้ติดตามดีที่สุดทันทีไม่มีลดนะครับผมเนี่ยนะครับ อันอันเก่าๆก็จะเป็นพวกปั๊มวิวนะครับผมปั๊มคนถูกใจนะครับ ปั๊มยอดวิวนะครับ แล้วก็จะมีแชร์โพสต์คอมเมนต์นะครับแบบกำหนดเองเนาะมันจะมีประมาณนี้นะครับไม่มากเนาะมันก็เลยยังไม่ค่อยบูม ยังไม่ค่อยถูกใจมากนักนะครับผมแต่ตอนนี้บริการนี้เข้ามาแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าต้องลองใช้แล้วครับผมเป็นบริการใหม่นะ ปึ๊บนี่ เมื่อเรากดใช้แล้วเราก็ไปที่ คำอธิบายข้างล่างนะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันใช้ลิงก์อะไรยังไงนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะพูดถึง การทำงานนะครับผมใช้งานได้ทันทีนะครับทุกคนส่วนลิงก์ให้ไปเอาลิงก์อะไรมาครับผมลิงก์โปรไฟล์ TikTok นะครับผม นี่ครับเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคนะตรงนี้ผมจะขอพับลงไปก่อนนะทุกคนเข้าไปที่ TikTok ของผมก่อนเลยนะครับ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันอาจติดลิขสิทธิ์เสียงนะครับผมปึ๊บอ่ะโอเคนะไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับผมโอ้โห ตรงนี้ในเน็ตเน็ตเครื่อง พอดีฝนมันตกนะครับช่วงนี้มันก็เลยแบบเอ้ยหน่วงๆนะทุกคนอ่ะตรงนี้ก็เป็นหน้าโปรไฟล์ของผมนะครับผมมันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะโอเคให้เราไปกดที่ขีดสามขีดด้านบนขวาสุดนะครับผม ปึ๊บอ่ามันจะขึ้นคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอมันมาหน้านี้นะครับผมมาหน้านี้ให้เราคลิกไปเลยครับผม ให้เราคลิกไปที่แชร์โปรไฟล์นะครับผม แล้วมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์นะทุกคนคัดลอกลิงก์นะครับ อ่ะกดไปเลยครับผม โอ้เรียบร้อยแล้วทุกคนพอเรากดคัดลอกลิงก์เรียบร้อยให้เรากลับไปที่หน้าเว็บเลยนะครับ โอเคเรากลับมาที่หน้าเว็บแล้วตอนนี้กดไปที่ตรงลิงก์เหมือนเดิมแล้วก็วางลงไปเลยครับ ปึ๊บ วางลงปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเราวางลิงก์เรียบร้อยครับเหมือนเดิมครับผมปริมาณก็เหมือนเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับอ่ะผมจะเอาสักหนึ่งร้อยดีกว่าหนึ่งร้อยจะเป็นเท่าไหร่ครับผมยี่สิบเจ็ดบาทเองนะทุกคนโคตรถูกเลยนะบอกตรงโอ้โหบอกตรงบอกตรงนะฮะโอ้โห เฉลี่ยครับเวลายี่สิบเจ็ดนาทีนะทุกคนตรงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผม อ่ะทำอย่างนี้เรื่อยๆหรือว่าอยากจะลองอ่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน มีคนอยากรู้นะครับ ถ้า หนึ่งพัน เนี่ยเราจะสามารถไลฟ์สดได้ใช่ไหม ทำ หนึ่งพัน เท่าไหร่ครับผม โอ้โหแค่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผม นี่ครับคนติดตามเพิ่มขึ้นครับผม หนึ่งพัน คนเอาเป็นว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับผมผมจะใช้แค่หนึ่งร้อยนะทุกคนถือว่าเป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็เป็นบริการใหม่ที่น่าสนใจมากนะครับผมโอเค กดสั่งเลยนะครับ นี่คราวนี้ก็ถูกตัดเงินออกจากบัญชีเรียบร้อยเราก็จะเหลือเงินอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผมจุดแปดสิบสตางค์นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ต้องรอการอนุมัติแล้วก็เป็นการดำเนินการของทางระบบเขานะครับจะมีการดีเลย์เล็กน้อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับไปดูกันที่หน้าโปรไฟล์กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโปรไฟล์ของผมนั่นเองนะครับตอนนี้เป็นยังไงครับผมเริ่มไหลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกคนมันจะทยอยมาเรื่อยๆครับไม่ได้มาแบบปั้งเดียวนะมันจะค่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆครับเป็นน้ำเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมตอนแรกผมส องร้อยสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้สองร้อยสิบ เอ้ยก่อนหน้านี้สองร้อยสิบเจ็ดนั่นก็คือแรกๆเลยนะครับ ตอนนี้เป็นสองร้อยยี่สิบหกแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาเรื่อยๆครับทุกคนดูนี่ครับ ผู้ติดตามที่กล่องข้อความนะ เห็นไหมไหลเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคน นี่ครับผมมันจะขึ้นมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยมีทุกบัญชีนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะ ขอแค่ถึงครับผมทุกคนต้องการใช่ไหมครับ ต้องการให้ถึงพันนะครับผมจะได้ทำการไลฟ์สดได้นั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ไม่เป็นไรนะเราเราจะ refresh ให้ดูนะครับผม เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยตอนนี้โอ้โหเนี่ยตอนนี้แบบเต็มเต็มอ่ะเต็มจริงๆเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรีรี refresh ดิ สองร้อยสามสิบสี่แล้วทุกคนโอ้โห ไปเรื่อยๆเลยตอนนี้มันจะขึ้นผมคิดว่าจะประมาณช่วงสามร้อยครับผมช่วงสามร้อยกว่าอะไรเงี้ย นี่ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นน้ำเลยโอ้โหติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นไหมขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยทุกคน นี่เป็นไง ดีนะทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาใช้ดีมากครับตัวเว็บนี้นะครับผม เค เอ็ม เอ็ม นะผมบอกเลยว่าตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำเลยนะเป็นมันเป็นบริการใหม่ที่เข้ามานะทุกคนเออ เวลาเราจะมาใช้งานเราก็มาดูนะครับว่าเออมันจะมีบริการอะไรบ้างนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็คือ ตัว TikTok เนี่ยมันยังไม่มีบริการตัวเพิ่มผู้ติดตามนะครับแต่คราวนี้อ่ะคือมีแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าแจ่ม แจ่มจริงๆอันนี้ผมมาลองทำให้ดูนะเป็นบริการใหม่ล่าสุดใหม่ล่าสัตว์อุ๊ย นั่นแหละครับผมเนี่ยผมก็ refresh ไปเรื่อยๆเห็นไหมมันก็ขึ้นเรื่อยๆครับผมมันจะขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีการ delay นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบยอดของมันคือหนึ่งร้อยคนเมื่อกี้นะครับผม ก็คือยอดยอดเดิมของผมมันที่สองร้อยสิบเจ็ดก็คงที่แค่ตรงนั้นแหละครับผมไม่ได้มีเพิ่มหรอกเพราะว่าช่องใน TikTok ผมไม่ได้ดังนะครับผม แต่โอเคนะตรงนี้ก็คือแบบเริ่มไหลขึ้นถ้าถึงพันก็สามารถไลฟ์สดได้ก็มาเจอกันนะครับผมว้าว <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้โหมาเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าเป็นบัญชีอะไรแต่ขอให้ถึงพันหนึ่งพันคนนะครับผมก็สามารถไลฟ์สดได้ที่เหลือคุณก็มาทำคอนเทนต์ของตัวเองให้มันติดเรตติ้งติดกระแสต่างๆนะครับเป็น challenge ต่างๆอะไรก็ว่าไปนะก็ จะสามารถติดขึ้นได้ง่ายขายของได้ดีนะครับและปัจจุบันนะผมขอแนะนำเลยว่าปัจจุบันเนี่ย คือแม่ค้าพ่อค้านะครับผมมาขายของในเฟซเอในเอ่อ TikTok นะครับผมใช่มาขายของใน TikTok นี่คือแบบว่าขายกันเยอะมากแล้วก็ได้ลูกค้าออเดอร์กันค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผมผมก็มีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเขาก็มาขายของใน TikTok นะครับผมเป็นแม่ค้าออนไลน์นะเขาก็สามารถหารายได้วันหนึ่งก็ไม่น้อยแสนนะครับผมเนี่ยใน TikTok มันเข้าถึงได้ง่ายและคนเล่นเยอะเป็นอันดับต้นๆนะครับผม ก็ดีอ่ะก็ดีมากๆอ่ะก็ที่หนึ่งอ่ะ <laughs> ก็ที่หนึ่งอ่ะทุกคน เห็นไหมก็ขึ้นมาเรื่อยๆนี่โอ้โหแป๊บเดียวก็แปดคนแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โห นะครับผมมาเรื่อยๆจริงๆนะครับผม เดี๋ยวรอดูครับผมมันจะถึงสามร้อยตอนไหนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปถึงตอนช่วงเยอะๆเลยดีกว่านะครับมา เอาเลยครับตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปดูกันบ้างแล้วนะครับว่าตอนนี้ยอดวิวของผมเนี่ยมันไปถึงเท่าไหร่แล้วครับมันถึงสามร้อยหรือยังนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ผ่านมาสักประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับผมมันใช้เวลานานไหมผมถือว่าไม่นานนะเขาบอกว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับผมไม่เป็นไรนะทุกคนนะอย่าไปซีเรียสตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะเออผมผมก็ลืมบอกนะทุกคนนะถ้ามีปัญหาอะไรนะผมก็ แนะนำเลยนะครับให้เข้าไปไปที่ ไลน์ แอดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเข้าตัว TikTok ก่อนนะ ปึ๊บเนี่ยตรงนี้โหมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกดไลค์กดใจอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะทุกคนโอเคนะฮะตอนนี้เข้ามาที่เท่าไหร่นะห้าสิบห้าคนแล้วนะครับ นี่ครับผมโอ้ห้าสิบห้าเลยนะครับทุกคน นี่กดเข้าไปกดถูกใจนะห้าสิบห้านะครับว้าว อย่างเยอะทุกคนอย่างเยอะครับ กดไปที่โปรไฟล์นะครับผมโอ้โหสามร้อยแล้วทะลุมาที่สามร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เยอะมากๆนะครับผมนี่ครับผมสามร้อยนะทุกคน ราคาแค่เท่าไหร่เองนะครับ ราคาแค่อยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทช่วงนี้นะถือว่าราคาไม่แพงนะทุกคนราคาถูกที่สุดนะครับผมเป็นบริการใหม่ที่ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครต้องการจะมาปั๊มผู้ติดตามนะครับอยากจะไปทำการไลฟ์สดขายของสินค้าต่างๆนะครับผมก็สามารถมาทำได้นะครับผมเพิ่งมาเมื่อวานนะสดๆร้อนๆเลยนะนะครับบอกเลยเลย อ่านะครับผมและคราวนี้นะครับก็จะบอกอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับถ้าเกิดประสบปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการล่าช้าด้านการดำเนินการต่างๆหรือว่าเติมเงินแล้วไม่เข้าหรืออะไรยังไงไม่เข้าใจนะถ้าเกิดเราไม่เข้าใจอะไรเราสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมตัวเจ้าหน้าที่นะครับผมเราสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ นะครับผมเข้าไปเลยครับ ไลน์ ไอ ดี นะเข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า ไลน์ แอดนะครับพิมพ์ว่า แอด ตัว แอดขึ้นมาก่อนนะครับ แอด เค เอ็ม เอ็ม ขีด ดี เอช นะครับผมแล้วก็กด แอดเพื่อนไปเลยนะครับเราก็สามารถคุยปรึกษาปัญหากับทางเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับผม โอเคนะครับอย่าลืมนะว่าเขาจะมีการแจกแถมด้วยนะครับเวลาเราใช้บริการเขานะครับอาจจะเป็นแบบเอ้ยได้ไลค์สักร้อยหนึ่งก็จะเป็นไลค์ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบหรือว่าร้อยสามสิบนะครับก็จะเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆนะครับเนื่องจากมีการแถมเข้ามาอย่างนี้ผมก็ชอบมากๆเลยครับผมแนะนำนะทุกคนผมว่าแนะนำนะถ้าจะใครจะมาเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับที่จะมาทำรายได้สร้าง ช่องทางการหาเงินต่างๆนะครับผมหรือจะเป็น TikToker ก็ได้นะครับบอกไว้เลยว่าทำได้นะครับทำได้นะเป็น TikToker ก็ได้อ่าเป็น YouTuber เป็น Facebook อ่าอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับตอนนี้โอเคนะครับผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับผมยังมีอีกหลายบริการที่ผมยังไม่ได้ทำการรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับผมรอบต่อไปผมบอกเลย ผมจะมารีวิวอีกแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบริการไหนนะ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับว่าจะเอาบริการไหนดีนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เอาใจคนที่เป็น Tiktoker ก่อนนะครับผมใครที่จะมาสร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะทำช่อง อาร์ โอ วี นะครับผมหรือจะเป็นช่องเกมช่องอะไรก็ได้นะครับผมช่องคอนเทนต์ต่างๆเนาะแล้วก็อยากจะเป็น TikToker หรือจะเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ได้นะครับผมจัดเลยนะครับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะครับผมครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย